สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ติงลี่โวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้เรามาที่บางกอกยิม นะสวนลุมพินีครับผมนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับวันนี้ติงลี่จะมาทำคอนเทนต์นะครับยก อุปกรณ์ที่เพื่อนพี่น้องยังไม่รู้ว่ายกยังไงแบบไหนแล้วยังไม่เคยเล่นนะครับตรงนี้เดี๋ยววันนี้ติงลี่จะมาสาธิตให้ดูว่าเล่นยังไงแบบไหนนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนโอ้โหต้องประมาณว่าหลายปีเลยนะฮะแต่ก็เป็นคนต่างชาตินะฮะที่เล่นอยู่ที่สวนลุมแห่งนี้นะครับผมก็ได้เจอกันบ่อยเมื่อก่อนนี้วันนี้มาแล้วได้เจอพอดีเดี๋ยว พาไปคุยกับเขาสักหน่อยนะครับผมแต่พูดภาษาไทยสุดยอดมากไปครับพี่น้อง สวัสดีครับมาเดวิด มาออกกล้องหน่อย ครับผมมาแล้ว อันนี้เดวิดนะครับผมเพื่อนกันนะครับผมหลายปีแล้วไม่ได้เจอกันนานนะครับผมและอีกคนหนึ่งมา come on มา วันนี้ แนะนำตัวหน่อย นะครับผม ไม่ได้เจอกันนานเลยกี่ปีแล้วเดวิดเราไม่เจอกี่ปีแล้วอันนี้ชื่ออะไรครับผม
วีครับ
บี
วีแหมไปภาษา
ชื่อวีเหรอ
อันนี้วีนะครับผมอันนี้เดวิดเพื่อนกันอันนี้ก็รู้จักกันนานแล้วล่ะหลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำอันนี้ พอโควิดมาแล้วก็โอ้โหบังเอิญแล้วมาได้มันเจอกันพอดีตอนก่อนที่โควิดเนี่ยที่โควิดเข้ามาเราไปอยู่ที่ไหนกัน
ผมไปอยู่สงขลา
ไปอยู่ที่ไหน สงขลาเลยเหรอ
สงขลา
แล้วเดวิดอ่ะ
ผมอยู่ที่นี่ครับ
อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่ไปไหนครับ
ไม่ไปไหน <laughs> สุดยอดนี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะครับผมนี่อยู่นานแล้ว speak ไทยนี่ very good มากอันนี้ก็เพิ่งพูดไทยได้คล่องเมื่อก่อนนี้ไทยยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ชัดขึ้นอยู่สงขลาแล้วอยู่สงขลาใช่ไหม
อยู่สงขลาครับหาดใหญ่
ไปทำอะไรหาดใหญ่ใช่ไหมไปทำอะไรมั้งไปทำ
สอนภาษาอังกฤษ
สอนภาษาอังกฤษนี่มีมิสเตอร์เป็นเขาเรียกว่าด็อกเตอร์ฮะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นอาจารย์เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกนะ
เป็นอาจารย์เป็น
เขาเรียกอะไร
Teaching English
Teaching English.
Teaching English ใช่ไหมไม่แค่เขาเรียกเป็นครูอ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร
Teacher.
Teacher.
teacher ฮะเขาเรียก teacher เป็นครูแล้วก็มีลูกศิษย์เป็นมาสอนภาษาอังกฤษ แล้วคือตอนนี้คือไม่กลับไปสงขลาแล้วคืออยู่ที่กรุงเทพ
กลับมาอยู่ที่ตลอดครับ
ไปอีกไหม อยู่นี่ตลอด
คิดถึงกรุงเทพ
กรุงเทพใช่ไหม
ใช่คิดถึงในยิมนี้เต็มก็แค่ว่าไม่มีใครอยู่
ยินดีฮะ ครับผมที่บางกอกยิมนี่เพราะว่าเยอะมากเนาะเมื่อก่อนเยอะมาก
เยอะมาก
หลายๆคนที่อยู่ที่บางกอกยิมนะฮะแล้วก็เดวิดนี่ต้องใช้คำว่าโอ้โหเป็นทั้งนักมวยไทยด้วยไม่ธรรมดาฮะดีกรีนะฮะนี่เขาเป็นนักมวยด้วยนะฮะผมแล้วเป็นนักมวยด้วยป่ะ
เป็นนักเลง
นายฟัน
เป็นนักเลง
นายฟันครับ
ในฝัน ต้องเดี๋ยวต้องให้เดวิดสอนเพราะเดวิดเขาเป็นนักมวยอยู่แล้วนักมวยไทยนะบอกตรงอยู่ตรงนี้นะสอนมวยไทยเราขึ้นชกด้วยนะไม่ธรรมดานะครับผมตรงนี้พอดีติงลี่ได้มาทำคอนเทนต์ก็เลยมาเจอกันก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมแล้วตอนนี้ก็มีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมลูกตอนนี้ต้องถามก่อนลูกกี่คนลูกเดวิดกี่คนละ
คนเดียวครับ
คนเดียว
สามคน
สามคนไม่ธรรมดาสามคนนี่คนไทยใช่ไหม
ลูกครึ่งครับ
<laughs> ลูกครึ่งโอเค ลูกครึ่งครับผมโอเค
สู้ๆครับ
สู้ๆครับผมขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากสุดยอดเพื่อนกันครับผมตรงนี้นะโอ้โหสุดยอดเลยโอเคเดี๋ยวติงลี่จะไปทำคอนเทนต์พี่น้องเราไปดูกันดีกว่าติงลี่จะทำอะไรมั่งโอเคครับไปครับผม
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ติงลี่จะมาสาธิตในการให้ เพื่อนเพื่อนพี่น้องดูนะครับผมว่าเล่นยังไงแบบไหน แล้วให้ได้ยังไงได้ปีกยังไงได้ไหล่ยังไงได้หลังยังไงนะครับผมมันจะมี ไหล่หลังไหล่หน้าแล้วก็ปีกวันนี้ติงลี่จะเล่น2อย่างให้ พี่น้องดูกันนะครับผมเดี๋ยวเริ่มแรกสาธิตก่อนนะครับผมตรงนี้เอาปีกหน้าก่อนอันนี้คือเล่นปีกนะครับก็จะได้ไหล่นิดๆตรงนี้คือจะได้ปีก ฮะด้านนี้นะครับผม เดี๋ยวเล่นก่อนนะครับ1เซต เซตละ10ที นะครับผม สอง สาม สี่ โอ เอ โอ โอ จบไปแล้วครับ1เซตตรงนี้ฮะเราจะลง แอนอกรับนิดนึงแอนหน้าอกตรงนี้รับนิดนึงแล้วก็ลงมา ปุ๊บไม่ต้องติดมากประมาณนี้นะครับผมพอเสร็จปุ๊บเราก็โพสนิดนึงโพสกับตัวเอง ตรงนี้ฮะโพสแต่ติงลี่ไม่ได้ถอดเสื้อนะครับ โพสเก่งนิดนึงเนี่ยเก่งปีกมันก็จะออกมา แล้วพี่น้องจะหุ่นดีนะครับผมตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยพอเล่นเสร็จเนี่ยเอาวันนี้เอาตรงนี้ก่อนนะครับผมให้เพื่อนพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจและที่ยังไม่เคยเล่น เล่นเบาๆไปหาหนักนะครับผมอย่าเล่นหนักมาหาเบาจะทำให้กล้ามเนื้อยึดแล้วก็ กล้ามเนื้ออักเสบได้แล้วจะเล่นไม่ได้เลยนะครับอันตรายนะครับผมพอเล่นเสร็จปุ๊บ ก็อย่างนี้ครับผมเก่งไว้โพสอย่างนี้ก็ได้ครับโพส นะฮะแต่ติงลี่ไม่ถอดเสื้อนะครับผมยังไม่ถอดเสื้อเดี๋ยวไว้เดี๋ยวใกล้ๆยังไงแบบไหนเดี๋ยวจะถอดเสื้อให้ดูตอนจบนะครับผม จะถอดเสื้อให้ดูตอนจบแต่โอเค ตอนเนี้ย1เซตไปละ1เซตก็คือ10ทีหรือ15ก็ได้ถ้าพี่น้องมีแรงแต่หมายความว่าต้องเล่นเบาๆนะครับ เล่นเบามาหาหนักจำไว้นะครับทุกอุปกรณ์นะครับผมแต่วันแรกเนี่ยถ้าเราเริ่มเล่นเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยหนึ่งบอกว่าเลยว่าเราเล่นรวมๆไปได้เลย ทุกอุปกรณ์ให้ได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับตรงนี้โอเค มันจะเจ็บประมาณไม่เกิน3วัน3วันนี่หมายว่าเจ็บเนี่ยปวดมากเพราะพวกนี้เราเล่นเราจะปวดนะเหมือนก็ เรา ไปโดนทำร้ายไปโดนตีมาอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้นนะครับผมต่อประมาณสักเริ่ม4วันก็เริ่มเบาลงละ5วันอาทิตย์หนึ่งก็จะอยู่ตัวตอนนี้เราก็จะเริ่มมาเล่น อุปกรณ์ ดูว่าตัวไหนเลือกเล่นอุปกรณ์ว่าตัวนี้ตัวนี้เพื่อ ให้ ร่างกาย กล้ามเนื้อ กระชับแล้วก็พอเล่นตัวนี้เสร็จวันต่อไปก็จะเล่นตัวอื่นเล่นตัวอื่นเพราะอะไรเราไม่มากลับมาเล่นตัวเดิมเพื่อให้กล้ามเนื้อที่เราเล่นวันนี้ให้มันผ่อนคลายให้มันพักผ่อนของมันแล้ววันต่อไปเราก็มาเล่นอีกอุปกรณ์หนึ่ง อุปกรณ์ไปจนครบ5วันเพราะ อาทิตย์หนึ่งมี7วันเราก็หยุดสัก2วัน จันทร์ถึงศุกร์พอนะครับผมก็เล่นเน้นๆไปอย่าไปเล่นมั่วนะครับผมเล่นมั่วจะไม่ได้อะไรมันก็ได้จริงแต่ว่ามันจะกล้ามเนื้อมันจะออกไม่สวยแล้วมันจะแกนนิดจะไม่สวยนี่อ่ะมาเซตที่2กันอันนี้ยังเล่นปีกอยู่นะครับ เดี๋ยวติงลี่อันนี้นิดหนึ่ง เอาลงมานิดหนึ่งเพื่อให้ ลงมานิดหนึ่ง โอเคลงมาอีกหน่อย โอเค โอ้ โอ้ ยอดฮะพอเล่นเสร็จ เราก็เก่งนิดหนึ่ง เก่งนิดหนึ่งเพื่อให้ปีกมันออกมาตรงนี้ฮะปีกให้ปีกมันออกมา โพสนิดนึง เข้าไป แต่ตรงนี้ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวตอนจบติงลี่จะ อาจจะถอดแล้วให้ดูแต่คือยังไม่มีหรอก ก็เพราะว่าเราเพิ่งเล่นติงลี่เนี่ยหยุดตรงนี้ได้ไปนานเลยต้องใช้คำว่า นักบางกอกยิมเนี่ยหยุดไปนานเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงแบบไหนคลิปต่อๆไปติงลี่จะเอาเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปเลยว่าเล่นตัวนี้ตัวนี้ ให้เพื่อนพี่น้องดูนะครับผมตรงนี้จะทำตรงนี้ก็จะทำยาวๆไปเลยนะครับผม จนกว่า พี่น้องจะเห็นกล้ามเนื้อติงลี่ว่ามันยังเท่าเดิมไหมมันใหญ่ขึ้นมันบวมหรือว่ามันเป็นมัดหรือว่ามันเป็นยังไงแบบไหนเพราะว่าติงลี่อาจจะมองไม่ค่อยรู้ตัวเองสักเท่าไหร่แต่เพื่อนพี่น้องเห็นทุกๆวันอยู่แล้ว ที่พี่ติงลี่ลงคลิปไปนะครับผมนะฮะ โอเคเรามาเริ่ม เซตที่3กันครับพี่น้องมา ครับผม โอ้ อ๋อ เอ โอ โอ เอ โอ้ สุดยอด เซตที่3จบไปแล้วครับจำไว้นะครับผม ต่อเซตคือ10ทีเซตละ1เซตละ10ทีครับพี่น้องตรงนี้ อย่าลืมเลยนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้โอเค3เซตละ ทีนี้เอา3เซตพอให้เพื่อให้กระชับ แล้วให้พี่น้องเห็นนะครับว่าคือการเล่น ออกกำลังกายเนี่ยยกลูกเหล็กดึงเหล็กอะไรพวกเนี้ย เครื่องออกกำลังกายทุกอย่างเนี่ย เล่นยังไงแบบไหนอย่าไปคือจำไว้นะครับอย่าไปเร็วอย่าไปเร็ว เนิบๆลงมา แล้วก็ปล่อย ลงมาหายใจคือการระบบหายใจเนี่ยต้องไอ้นี่ด้วยลงมาก็ แบบนี้ฮะ มันก็จะได้ทางระบบหายใจเราด้วยปอดเปิดมันจะได้ดีด้วยนะฮะมีหลายอุปกรณ์เลยที่ติงลี่จะสาธิตให้ดูแต่ติงลี่จะสาธิตให้ดูเฉพาะเป็นคลิปไปนะครับพี่น้องจะได้เข้าใจเวลาเอาไปเล่นตามเนี่ยจะได้เข้าใจไว้มาดูคลิปผมเนี่ยนะ จะต้อง เขาเริ่มเล่นยังไงแบบไหนแต่ก่อนจำไว้เลยตรงนี้ติงลี่ลืมบอกไปว่า ก่อนจะมาเล่นเรา วอร์มร่างกายก่อน วอร์มร่างกายไปดึงตัว วอร์มร่างกายไปโหนสักหน่อยให้เพื่อให้เส้นมันคลายให้เส้น มันผ่อนคลายในตัวเราเนี่ยไอ้เส้นที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยที่มันยึดที่มันเป็นขดเป็นอะไรเนี่ยไปโหนก่อน โหนเพื่อให้เส้นมันผ่อนคลายเส้นมันยืดออก นะฮะพอเสร็จปุ๊บเราก็ทาน้ำมันมวยทาอะไรเสร็จปุ๊บหรือว่ามี Counterpain อะไรพวกเนี้ยเราก็ทาไป นะฮะเพื่อให้ร่างกายมันเส้นเลือดมันสูบฉีดแล้วก็กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายเอ็นอะไรพวกเนี้ยเราถึงจะมาเล่นนะครับผมอันนี้คือการออกกำลังกายนะครับผมทุกๆวันพี่น้องต้องควรทำนะครับผมก็ต้องควรรู้ไว้สิ่งไหนที่ไม่รู้เราก็สามารถ บอกเพื่อนๆพี่ๆ ที่เขารู้แล้วเราไม่รู้เราสามารถบอกไม่มีใครห่วงวิชาหรอกครับเพราะตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ตัวเราว่า <laughs> เราจะมุ่งมั่นขนาดไหนแค่นั้นเองถ้ามุ่งมั่นพี่ติงลี่บอกได้เลยว่า สุดยอดครับพี่น้อง นะฮะอันนี้นี่คือยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เอาแค่ไม่ต้องใหญ่นะครับไม่ต้องเล็กมากเอาคมๆชัดๆหน้าท้องเป็นลอนๆ perfect ใส่เสื้อกล้ามเดินไปไหนสาวกรี๊ด <laughs> โอเค3เซตไปแล้วอันนี้พอนะเอา3เซตพอเดี๋ยวเต็งลี่เล่นไหล่ เล่นไหล่มันเล่นไหล่หลัง นะตรงนี้ก็จะได้ปีกเหมือนกันได้ปีกน้อยแต่เรามาอัดไหล่หลังละ3เซตเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปอุปกรณ์ตัว อื่นต่อไปก็คือเป็นตัวนี้เหมือนกันเป็นปีกเหมือนกันแต่เอาตัวนี้ก่อนเพราะมันมี2อุปกรณ์วันนี้เล่นให้ดูก่อนโอเคเล่นไหล่ก่อน ได้ปีกด้วยครับตัวนี้ โอ้ ยอดมากโอ้โห ตัวเนี้ย เราก็เก่งกล้ามเนื้อเหมือนเดิมนะครับผม ไหล่เนี่ยบอก ติงลี่บอกได้เลยว่าหนึ่ง เล่นหลายอย่างมาก มีทั้งตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นะครับผม ไหล่นะฮะ แล้วก็ตัวนั่งยกขึ้นมา เป็นตัวคานเหล็ก แต่ตรงนี้ติงลี่ยังเล่นไม่ได้ยังไม่สามารถสาธิตให้พี่ๆน้องดูได้เพราะว่ามันไหล่เราบาดเจ็บอยู่เราเจ็บอยู่ มันจะแป๊บมันจะเป็นเรื้อรังอันตรายลืม คำว่าเรื้อรังอันตรายเนี่ยหมายความว่า ถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆเล่น ชุดเครื่องกีฬาเนี่ย หนักๆเนี่ยนะครับผมอุปกรณ์กีฬาทุกๆอย่างเนี่ย จำไว้เลยว่าต้องเล่นเบาๆนะครับผมถ้าบาดเจ็บมาแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าหายากนะครับผมแต่ถ้าบางคนหายเร็วก็ถือว่าโชคดีอันนี้เขารู้จากการบำบัด หลายๆอย่าง ที่เขาบำบัดเป็น นะครับผมอันนี้คือจะรักษาหายง่ายแต่บางคนที่ไม่รู้เนี่ยบาดเจ็บไปแล้วเนี่ยอักเสบไปแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โห ปวดมากโคตรพ่อโคตรแม่โทษที <laughs> แม่งสาบ้านนอกนะ เนี่ย จะ4 เดือนละตรงเนี้ย มันต้องเล่นละต้องเล่นต้องเล่นแล้วก็ผ่อนคลาย อย่าลืมนะครับก่อนเล่นต้องวอร์มก่อนทุกครั้งก่อนเล่นนะครับนะจะทำให้ร่างกายเราอักเสบและยึดได้นะครับผมพลิกได้เส้นพลิกเส้นยึด กล้ามเนื้ออักเสบนี่จำไว้เลยนะครับอยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียวเองถ้าเราเล่นผิดและไม่ดูแลร่างกายจริงๆโดยที่ ไม่คิด โอเคครับผมมาเซตที่2 2 3 4 5 6 7 8 9 7 โอ้ สุดยอด สุดยอดมากครับพี่น้อง โหเวลามันตึงเนี่ยมันสุดยอดมากเลยตรงนี้ไมค์อาจจะมันอยู่ใกล้ๆปากที่อาจจะดังไปหรืออะไรไงถ้าเพื่อนพี่น้องดู คลิป ติงลี่ก็ลดเสียงลงนิดนึงก็ได้นะครับเพราะพอดีไมค์มันอยู่ตรงปากมากเลย ต้องติดไว้ถ้ามันเอาไว้ทาง ใกล้ๆโทรศัพท์เนี่ย เสียงมันก็จะเบาลงเพื่อน้องก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับติงลี่ก็เลยขออนุญาตเอามาติดไว้ตรงนี้ถ้าฟังดูถ้ามันเสียงอะไรพวกนี้ที่มันรบกวนที่การดูของเราก็ ลดเสียงลงมานิดนึงนะครับผมขอบคุณครับเหนื่อย มากเหนื่อยมาก โอเค ก็เดี๋ยวอีกเซตหนึ่งพอเอาสาธิตไว้แค่นี้พอเพราะไปตรงนี้เพราะมันเยอะมาก มันเยอะมากครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับผม เอาไว้แค่นี้คือมาเราเล่นไหล่กับ เล่นปีกวันนี้พอก่อนนะครับผมเพราะว่าติงลี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถสาธิตได้ หลายๆอุปกรณ์ เพราะว่ามันเหนื่อยมันเราร่างกายเราไม่พร้อมด้วยนะครับผมแต่ตรงเนี้ย เราสาธิตให้พี่น้องดูแล้วติงลี่สาธิตให้พี่น้องดูแล้วโอเคเซตที่3ครับผมเซตสุดท้าย นะครับพี่น้องมา สุดท้าย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ มันยอดมากยอด <laughs> อันนี้เป็นสไตล์ติงลี่เองนะครับติงลี่เล่นเนี่ยส่วนมากจะถ้าไม่ใช้เสียงเนี่ย มันเล่นไม่ได้มันหงุดหงิดมันต้องแบบโอ้โหจำไว้เลยฮะถ้าพี่น้องออกเสียงได้นะการเล่นเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยยกกล้ามเนี่ยออกเสียงได้เต็มที่เลยว้าบ้าคลั่งไปเลย จริงๆ แล้วมันจะสุดยอดของร่างกายมันช่วยขยายปอดช่วยอะไรของร่างกายด้วยดีแล้วถ้าเราไม่พูดไม่แบบ เหนื่อยโคตรเหนื่อยวันนี้หายใจไม่ออกเดี๋ยวน็อกได้เดี๋ยววูบได้นะครับถ้าเราออกเสียงได้ อย่าไปอายคนครับเอาสไตล์เราเป็นหลักเล่นไปเลยใส่เต็มที่ว้าบ้าคลั่งไปเลยไอ้แม่งบ้าคลั่งไปเลย จริง แล้วพี่น้องจะรู้สึกว่าโอ้แม่งยอดมากจริงนะครับผมโอเคคลิปนี้ นะครับผมถ้าพี่น้องชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ติงลี่ด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับลืมบอกไว้ว่าจะถอดเสื้อนะครับผม ถอดเสื้อตอนนี้ยังมีพุงมีอะไรเพราะว่าไม่ได้เล่นเพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวไมค์อยู่ตรงนี้ขออนุญาตฮะอาจจะเบาไปนิดนึง ถอดเสื้อก่อน นี่ฮะก็คือการโพสเขาเรียกว่าโพส ให้มันขยายให้ปีกขยายออกมาการที่เราเล่นอุปกรณ์เสร็จแล้ว ทุกอุปกรณ์ครับที่เราเล่นแขน เล่นไหล่เล่นอกนะครับผม อกนี้เราก็เกร็งไว้อย่างนี้เวลาเราเล่นเสร็จเนี่ยเกร็งไว้นะแขนก็เหมือนกันเกร็งไว้แล้วทุกอุปกรณ์ เราเล่นเสร็จเราโพสเราเกร็งตามเลยนะแล้วก็ปล่อยแค่นั้นเองนะครับผม โอเคนะครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง โอเคครับสวัสดีครับ